อุปกรณ์ฟังเพลงตัวนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะชาร์จไฟได้ เขาว่าอย่างนั้นนะ อันนี้มันก็ <laughs> อย่างนี้แหละ โอ้ย มันมีบักมันอยู่ด้วยพี่น้อง มันมีบักมันอยู่ เสียบไม่ถูกทางมันก็ไม่ได้ ปกติก็จะมีไฟแดงๆอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่เห็นมี โอ้ไฟมันจะวิ่งตรงนี้เนาะ ไม่เห็นมีเนี่ย ว่ากันไปนะครับ เปิดติดด้วยนะครับนะ เดี๋ยวมาแกะดูแจ็คชาร์จกันดีกว่านะครับ การแกะมันแกะยังไงเนี่ย ตัวนี้ไม่มีนะ แกะด้านหลังนี่เนาะ แกะด้านหลังนะ เห็นรอยแกะด้วยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ทำงานไปนะครับ เพราะว่าคนขยันไม่อดตายนะครับ แต่ไม่รวยนะ คนขยันนี่ไม่รวย แต่ไม่อดตาย เขาก็บอกแล้วขยันไม่อดตาย แต่ไม่รวยนะ <laughs> คนรวยก็คือคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ ไม่เล่ห์เหลี่ยม แต่คนขยันไม่รวยเว้ย แค่ไม่อดตายนะครับ เขากล่าวมานะ นี่ก็มาเจอช่างวิทย์ จะดำเนินการซ่อมนะครับ ในลำโพงตัวนี้นะครับ ความรู้ไม่ได้มีมากมายอะไรนะครับ แต่ก็อยากจะ เล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับว่าเนี่ย ในการซ่อมเนี่ยผมแกะออกมาอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะซ่อมมันนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะ อันนี้ไม่มีความรู้นะ <laughs> บืนเอา อันนี้ไม่เห็นมีน็อตเลยเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมมีสีน็อตนะครับ ใช่ไหมสีน็อตนะ ตอนนี้แถวๆหมุนหมุนหรือเปล่าหมุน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 อะไรแถวๆนี้ โอ้ มันแกะยังไงอะฮะ อ๋อ เป็นอย่างนี้เนาะ หาอะไรมาแงะอย่างนี้เนาะ ตัวนี้มันหลุดออกมาแล้ว มันดูจากตัวนี้นะครับ แงะตัวนี้ออกมานะครับ นี่เนี่ยแงะแงะเอ้ย มีรอยแงะด้วยนะครับ มีรอยแงะ จริงๆมันต้องใช้พวกที่เป็นมีดเป็นอะไรพวกนั้นนะ แงะนะครับนะ นี่ มาผู้ใดเห็นหยังมาลืมบึมบั่มอยู่นี่โอ้ย นี่นะวะ นี่ครับปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะโอ้ปกติมันน่าจะมีกาวติดดีๆนะ นี่เห็นไหมก็หลุดออกมาแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับนะไอ้เนี่ย นี่ นะครับ มันสำคัญตรงเวลาแกะนี่แหละนะเพื่อนๆการซ่อมการเปลี่ยนอะไรมันก็คงจะไม่ใช่อะไรที่มันจะต้องลำบากมากมายนะครับ แต่การแกะมันออกมาเนี่ย โอ้ นี่เนาะเห็นไหมครับ น่าเห็นไหม เห็นไหม ดูหน่อยนะนี่ดู มันจะหลุดหน้าเห็นไหมครับ ทำอะไรวะเนี่ย เห็นไหมครับหลุดออกมาแล้วโอ้ยแบต อย่างไรมาลงโปงเปงวะ นี่นะครับแบตนะครับแบตเห็นไหมครับน่ารักมากเลยแบตตัวเล็กนะครับ แจ็คชาร์จอยู่ตรงนี้โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนแจ็คชาร์จก็เสร็จแล้วโอ้แตกนะครับมันแตกนะครับนะ เปลี่ยนแจ็คชาร์จก็เสร็จนะครับแบบนี้นะ ไม่ยากไม่ยากโอ้มาดูเบอร์ IC มันดีกว่านะ SN4165 โอเคนะครับจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จก่อน มันมีเสียงก่อสร้างอะไรบริมุมบัมเลยนะ แถวนี้นะใครมาทำอะไร โอ้แจ็คชาร์จแตกเลยนะครับ เปลี่ยนแจ็คชาร์จดีกว่า นี่นะครับแจ็คชาร์จนะ USB ชาร์จ เพื่อนๆไปบอกร้าน อะไรเขาบอก แจ็ค USB อ่ะทางเล็กๆเนี่ยที่มันอยู่กับเครื่องน่ะ จะได้ตัวนี้มานะครับ บอกชื่อมันจริงๆไม่รู้ชื่ออะไรแต่บอกอย่างที่ผมกล่าวได้อันนี้ละมา อันน้อยๆนะมันอยู่ทั้งเครื่องมันน่ะ ได้นี่ละมานะครับ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยโอ้ยนะครับ โอ้โห มีแค่นี้เอง สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ก็ขยายนะครับขยาย นี่ก็คือ IC ที่มันทำหน้าที่อ่านทั้ง แฟลชไดรฟ์ ทั้งบลูทูธเลยเนี่ย IC ตัวเนี้ย วงจรมีแค่นี้นะครับเพื่อน นะครับแกให้เพื่อนดูว่านี่แหละครับข้างในมันก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่แบตเตอรี่มันก้อนเล็กมากเลยนะครับใส่ก้อนใหญ่จะได้ไหม <laughs> โอ เคครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนแจ็คชาร์จก่อนนี่คือสวิตช์ต่างๆนะครับนะสวิตช์ต่างๆนะครับนะ ลำโพงมี2ตัวเลยเนี่ยโอ้โห ตุ่มตุ่มตุ่มอ่ะเปลี่ยนแจ็คชาร์จก่อนเด้อเดี๋ยวตัวนี้ออกมาแล้วก็ ทำการเปลี่ยนนะครับ ระบบสายตามันจะมีปัญหาเพราะไองานพวกนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันเล็กมากนะครับเพื่อนๆนะเล็กมากเลย โอ้ยตอนผลิตมาเนี่ย มันจะมีเครื่องผลิตนะ ผมดูใน YouTube เนี่ยนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเครื่องมือที่ทันสมัยนะสุดยอดมากเลยนะครับ แต่ว่าเวลาซ่อมเนี่ยทำไมผมช้าจังเลยนะเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยมันต้องเอาค่อยๆให้มันละลายออกเงี้ยครับ พิถีพิถัน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันลอก มันร้อนลงไปอย่างเงี้ยนะเพื่อนลองทำดูนะครับนะในกรณีที่ไม่เคยทำนี่ก็ทำดูได้ โอ้ยผมจะบัดกรีได้ไหมหัวแรงมันหักเลยเนี่ย แต่ก็เก่าแหละวะ นี่นะครับนะนี่เวลาเอาออกเอาออกอย่างนี้นะผมทำอย่างนี้นะครับ เพื่อนอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่านะครับนะ มีเทคนิคที่ดีกว่า นะครับเนี่ยแต่ผมก็ทำอย่างนี้แหละ บ้านๆผมนี่แหละนะครับไม่ได้มีหรอกไอ้ที่เป่าลมร้อนอะไรเนี่ยไม่ได้มี มันร้อนมากเลยดีดไปนู่นเลย <laughs> มันจะร้อนอย่าไปบายมันนะครับนะ <laughs> อันนี้มันก็จะมีน่าจะมีรูๆให้เรา ได้ดูดนะครับเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมนะครับนี่เลย เนี่ยโอ้ ก็บอกอย่างนี้แหละนะครับ เครื่องมือธรรมดาธรรมดานี่แหละ แล้วก็บวกกับความสามารถในการบัดกรี ก็น่าจะทำได้แล้วนะครับ นี่ ก็เช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับพื้นผิวมันจะได้ ดูแล้วมันจะได้เนี่ยสะอาดสะอาดหน่อยดูง่ายหน่อยอย่างเงี้ยครับนะเนี่ยเห็นไหมครับ ซูมหน่อยนึงดิ ฝืด โอ้ยหอดโบโฟกัสซูมอะไรก็ได้เนาะ ไม่ได้เรื่องเลย เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ไอเนี่ยในส่วนของไอ้เจ้าตัวแจ็คชาร์จเนี่ย มันจะมีรูให้อยู่ รูตรงไอ้ มันจะเป็นพลาสติก นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ใหม่นะครับจริงๆทำไว้เยอะแล้วนะครับคลิปประเภทเปลี่ยนแจ็คชาร์จเนี่ย แต่ตอนนี้จะแนะนำอีกทีหนึ่งนะ มันจะมี เนี่ยมันจะมีพลาสติกดำๆอยู่นี่นะนี่ ไม่ค่อยโฟกัสนะตัวนี้นะครับนี่ดำๆเนี่ย ตัวนี้มันจะมาลงตรงนี้พอดีพอดีเลยนะครับนี่รูเนี่ย แล้วก็ใส่ปั๊บเข้าไปเนี่ยมันก็จะล็อกพอดีเลยนะครับ เนี่ยเยี่ยมเลยเนี่ยก็ใส่เข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ จะล็อกเลย นะครับ ตัวนี้ นี่แล้วทีนี้มาถึงตัวนี้บ้าง แล้วก็เอาคีมเนี่ยงอจากนี้มานี่นิดนึงจากนี้มานี่นิดนึงนะครับนี่จุดเนี้ยนะครับ มันก็จะมาลงร่องเนี้ย พอดีพอดีเลยนะครับเป็นแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผมบัดกีก่อนได้เอาใส่ก่อนบัดกีเพราะว่าตรงนี้มันต้องใช้วิธีการเพ่งเล็งเยอะเลยครับนะ เฮ็ดยากเตือบอยู่ได้นี่มันน้อยไม่น่าอื่นหรอก เนี่ยนะครับนะพับขาแล้วเรียบร้อยเลยแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะลงล็อกมันพอดีพอดีเลยเนี่ยนะลงล็อกมัน ปั๊บนี่พอดีเลยนะครับเนี่ยเพื่อนก็บัดกีเลยนะครับนะบัดกีบัดกี เนี่ยลงล็อกแล้วเห็นไหมครับโอ้ยทำไมมันไม่ยากเลยนะครับ สบายสบายเลยนะครับเนี่ยสำหรับเพื่อนที่มีลำโพงบลูทูธที่ชาร์จไม่เข้าก็ทำอย่างนี้ละนะครับนี่นะ เปลี่ยนแจ็คได้นะครับ ซูมมากไปก็ไม่เห็นภาพเลยนะ ขามันไม่ค่อยยาวด้วยนะครับตัวนี้ถ้าขายาวมันจะแจ๋วมากเลยนะ จะแน่นกว่านี้นะ ขามันนิดเดียวเองเนี่ย มันน่าจะทำขายาวมา <laughs> มันจะได้ยึดเกาะแน่นหน่อยนะครับ จะชาร์จได้ไหมทีนี้ น่าจะติดดีแล้วนะ ดู เอาแบตเตอรี่มาเสียบหน่อยนะครับนะ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แค่เปลี่ยนแจ็คชาร์จเนาะ ตอนนี้ก็ติดกาวแล้วล่ะนะครับ ลองดูนะครับตัวนี้ก็เสียบชาร์จ โอ้มีไฟแดงขึ้นด้วย โอ้นี่ไงแดงๆนี่เด้อ ขยับดูหน่อยไม่ดับนะครับก็ถือว่าโอเค ทีนี้ ก็ลองได้นะครับลองเครื่อง ดังหรือไม่อย่างไรเนาะ เปิดเครื่องก็นี่เลย ที่แรกคิดว่าเวลาชาร์จไฟมันจะขึ้นตรงนี้ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่หลอดไฟก็ไม่มี <laughs> JBL จีน ทีนี้นะครับก็ลองดู จริงๆแล้วก็ไปเชื่อมต่อบลูทูธครับพวกนี้ ใช้ได้แล้วนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็มีอะไรแนะนำเพียงแค่นี้เองนะครับ เล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปดอก ข้านนะข้านละมื้อนี้อากาศดี นอนครับพี่น้องข้านละ ข้านเว้าละ